สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวเฮ้ยชุบนี่แล้วก็เฮ้ยชุบ กลับมาอีกแล้วนะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับครูมวลชวนเที่ยวนะ <laughs> คือครูมวลชวนรีวิวนั่นแหละนะครับผมก็วันนี้พาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่พันทิพย์งามวงวานนะครับผมแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ครูมวลได้มานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่านะครับในถุงเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้างเนาะมามาแกะกันเลย
เทเลยนะครับผมเฮ้ยชุบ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  ขออนุญาตนะเพื่อนนะเฮ้ยซุปขออนุญาตเก็บถุงนะครับ อ่ะ นี่เพื่อนๆสิ่งของที่ได้มาจากเดอะมอลล์งามวงวานชั้นหกนะครับผมเป็นโซนขายของเล่นนะฮะจะมีอยู่โซนโซนหนึ่งนะเพื่อนๆนะ
เพื่อนๆสามารถไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้มานะครับผมก็คืออ่านี่ นะครับผมเป็นกุ้ง แล้วก็นี่ ทีเด็ดครับเพื่อนๆครับ กาจาปองนะฮะเป็นอ่า Ultimate Solid นะครับ Kamen Rider วี สาม แล้วก็เป็นเนี่ยบรรดาสัตว์ประหลาดนะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดของก็อดซิลล่านะครับ เดี๋ยวครูมวลขออนุญาตนะครับแกะแล้วเรามาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับมี detail อะไรแล้วเป็นยังไงกันบ้างเนาะโอเคนะขออนุญาตวางไดโอครับเพื่อนๆ อ่ะมาครับขออัญเชิญ สัตว์ประหลาด ที่ได้มาจากพันทิพย์เฮ้ยชุบนี่ครับเพื่อนๆ ว้า นะครับยังยังไม่จบ อีกหนึ่งตัวเฮ้ย วางตรงไหนดีวะชุบนี่ตรงนี้แล้วกันครับผม ยัง ยังไม่หมดอีกหนึ่งตัวเฮ้ย ชุบปิ้งปิ้ง วางกันดีวะเนี่ย อ่ะวางอย่างนี้แล้วกัน <laughs> นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆที่ผมได้มาจาก เดอะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เดอะมอลล์จะไปเดอะมอลล์เดียวนะครับพันทิพย์ นะครับงามวงวานนะครับชั้นหกนะครับโซนขายของเล่น เนี่ยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูทีละตัวเนาะ detail นะครับอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับสัตว์ประหลาด ของก็อดซิลล่าเนาะภาค อ่า ภาคสุดท้ายของของ ยุคเฮเซไหม ไอ ไอชุด ไอชุดที่มันเป็นเขาเรียกไงดี ชุดยอดฮิตของก็อดซิลล่านะครับที่มันเป็นภาค Burning นะครับเป็นภาคที่ก็อดซิลล่าตาย แล้วก็ไม่ตายจริง <laughs> นะครับผมอันนี้ผมได้เป็นเจ้าสัตว์ประหลาดในเรื่องนั้นมานะครับก็คือชื่ออะไรนะ อะไรวะผมลืมชื่อไปแล้วอะไร Destroyer หรือไงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า detail เห็นไหมครับโอ้โหรายละเอียดบ้าบอคอระฆังข้างฝาอีกแล้วครับท่าน ผมไม่รู้มันคืองานอะไรเนี่ยไม่รู้เป็นงานกาจะป่องหรือเปล่าหรือเป็นงานใน เอช จี เอช ดี อะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ที่ผมรู้ๆก็คือ มัน detail โหดร้ายมากๆเนี่ยเพื่อนๆก็ดูแล้วกัน นะครับโอ้โห สุดยอดนะเนี่ยเพื่อนๆดูหน้าเขาไหมฮะเห็นหน้าใกล้ๆไหม โอ้โห detail นะครับบ้าบอมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ในราคาที่น่ารักมากๆนะเพื่อนๆนะนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับจากในตู้ นะครับผมจากในตู้เลยนะครับมันจะเป็นตู้ showcase เนาะเพราะว่าพันทิปเขาก็มีตู้ showcase แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าวันไหนว่างๆนะครับลองไปเดินดูครับลองไปเดินส่องๆดูนะครับเพราะว่าของมันจะมีผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยครับ นะครับผมอันนี้คือไปฟุกเจอมาเลยนะเนี่ยนะครับผมในราคาที่มิตรภาพมากๆนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะ แล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับย้ำอยู่หลายๆครั้งว่าที่พันทิปเนี่ยเขา เขามีการใช้สิทธิ์ไอ้คนละครึ่งได้นะครับผม อันนี้เชียร์เลยนะลองไปเดินดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็มันจะมีของสลับ หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ บางร้านก็กระจะปองในลักษณะแบบนี้ราคาดีครับยี่สิบ สามสิบก็มีเนาะคือมันขึ้นอยู่กับจังหวะว่าเราจะไปเจออะไรนะครับ แล้วแต่ละร้านเนี่ยบางทีก็แบบมีลดราคาอีกนะเพราะว่าจากป้ายจะมีบางบางบางตู้ ลดจากป้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดจากป้าย มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปส่องดูนะครับที่พันทิปชั้นหกนะครับผมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมได้มาแบบผมมองว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ แล้วเพื่อนๆก็ดู detail นะครับเนี่ยเจ็ดสิบบาทนะผมว่าอย่างเงี้ยโคตรคุ้มเลย นะครับผมเหมือนที่ผมได้เจ้าเต่ากามิล่าภาคสามมาโอ้โหอันนั้นก็คุ้มนะสามร้อยกว่าบาทกับ detail แต่อันนี้เพื่อนๆดูดิ ปีกเปิกอะไรมันสวยมากนะครับผม เจ็ดสิบบาทอะผมว่าโคตรคุ้มเลย แล้วมันยังมีแบบนี้อยู่อีกเยอะเลยนะเพื่อนๆนะลองไปส่องๆกันดูนะครับที่ พันทิปชั้นหกย้ำเนาะโซนของเล่นนะครับผม อ่ะ ตัวต่อมาครับนี่ครับเพื่อนๆ มันก็คือไอตัวเมื่อตะกี้นี่แหละแต่มันเป็นร่างหนอนใช่ไหมใช่ป่าวะ ผมว่ามันนะเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้มันมอทราใช่ไหม มอทราอ่าอยู่มีอยู่ภาคหนึ่งที่เป็นมอทราแบบแบบมอทราหล่อกับ กับมอทราแบบดุๆแบบเนี้ย ไอ้มอทรามันตัวเมียหรือตัวผู้วะเพื่อนๆผมก็ไม่ชัวร์ <laughs> ในเรื่องข้อมูลเออใช่ใช่ มันเป็นมอทรานี่หว่าไอ้นี่ผมซื้อมาโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย <laughs> ผมเห็นว่าราคามันถูกแล้วมัน detail สวยแล้วผมเองก็เออสีสันมันสวยดีก็เลยซื้อมานะครับไอ้ตัวนี้ก็ เอ่อราคาใกล้ๆกันครับประมาณหกสิบบาทก็เลยจัดมานะครับผมมันวางอยู่ในกองไอ้พวกอะไรอ่ะพวกสัตว์พวกหนอนพวกอะไรพวกเนี้ยเออเขาไปวางไว้อยู่กองกับรวมไอ้พวกสัตว์พวกนั้นอ่ะมันจะมีพวกหนอนใช่ไหมมีพวกหนอนมีผีเสื้อก็คือสัตว์โลกทั่วไปมันไปวางอยู่มูเอ๊ะ สัตว์โลกมันมีหน้าตาแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เลยไปจัดมาเออราคาก็ดีนะครับหกสิบบาท ก็เลยซ้อยมานะครับตัวนี้เออเว้ยเฮ้ยพึงมานึกออกว่ามันคือหนอนมอทท่าเวอร์ชันดุใช่ไหม ในก็อดซิลล่าสักภาคหนึ่งอะนะครับที่มันเป็นยุคเฮเซนี่แหละไอ้ยุคก็อดซิลล่าที่แบบ หน้ายอดฮิตอะนะครับ หน้าแมวหล่อๆอ่าเนี่ยเอ้ย detail ดีเพื่อนๆนะครับหกสิบบาทลองไปส่องกันดูนะครับที่พันทิป แล้วก็นี่ตัวนี้ทีเด็ด สำหรับผมนะทีเด็ดเลย คือตอนแรกเนี่ยมัน มันวางอยู่กันอย่างที่บอกครับมันวางอยู่กับพวกบรรดาพวก สัตว์โลกทั่วไปอ่ะ มันก็จะมีพวกอย่างนี้แหละมีหนอนมีกุ้ง กุ้งที่ไม่ใช่กุ้งอันเนี้ยเป็นกุ้งจริงๆอ่ะนะครับกุ้ง พวกผีเสื้ออะไรพวกเนี้ยผมก็ไอ้ตัวนี้ทำไมมันคุ้นๆจังวะ เหมือนเห็นในหนังแปลงร่างหรือว่าหนังอะไรสักอย่างหนึ่งก็เอ๊ะมันคุ้นๆจังเว้ย จน นะครับไปเห็นใน ช่องของน้องแบมนะครับไคจูคิงดอมว่าเอ้า มันคือกุ้งในก็อดซิลล่านี่วา นะครับผม กุ้งในก็อดซิลล่านี่วาแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีประวัติกับผมด้วยนะไอ้กุ้งตัวเนี้ย คืออย่างนี้เพื่อนๆสมัยเด็กเนี่ย อ่าขอขอเท้าความนิดนึงนะครับ คุณแม่พาไปดูหนังก็อดซิลล่า นะครับเรื่องแรกเลยนะของชีวิตที่เข้าโรงหนังก็คือดูก็อดซิลล่า ผมจำได้ติดตาเลยนะครับว่าเป็นก็อดซิลล่า ปะทะไอ้กุ้งตัวเนี้ยไอ้กุ้งยักษ์อะไรเนี่ยนะครับแล้วในเรื่องก็จะมี น้องผีเสื้อมอทท่าได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใช่เนี่ยแล้วผมแล้วผมดูครั้งแรกอ่ะผมกลัวไอ้กล้ามนี้มากเลยตอนมีอยู่ฉากที่มันจะโผล่มากลางทะเลแล้วมัน มีมาแต่กล้ามแล้วมันใหญ่มากไงตอนนั้นเราเป็นเด็กอะเนาะเราก็ตกใจโอ้โหทำไมกุ้งอะไรมันใหญ่ขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนึ่งคือผมผมเป็นคนที่แพ้กุ้งนะครับผมไม่กินกุ้งก็ยิ่งเพิ่มความกลัวเข้าไปใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นหนังก็อดซิลล่าเรื่องแรกที่ดูแล้วจำติดตาติดใจนะครับแล้วคุณแม่พาดูในโรงด้วยนะในตอนในตอนนั้นนะครับไปดูที่สมัยนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณแม่พามาเที่ยวที่ที่กรุงเทพยังจำได้เลยว่าไปดูที่ประตูน้ำ โรงหนังอะไรไม่รู้ นะครับผมมาดูเรื่องนี้แหละ ผมรู้สึกแบบโอ้โหประทับใจไอ้เจ้ากุ้งนี้มากเลยนะครับ จนเนี่ยมาเจอเนี่ยที่ พันทิปเนี่ยนะครับ มันเป็นงานกาชาปองมั่งถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ตัวละหกสิบบาทนะเพื่อนๆนะ ตรงป้ายเขาเขียนว่าเป็นกุ้ง แล้วเขียนกำกับไปว่าอยู่ในเรื่องอุลตร้าแมน <laughs> ผมก็ว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันน่าจะใช่กุ้งของก็อดซิลล่านี่แหละแต่ถ้าใครให้ถ้าใครมีความรู้ตรงไหนยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะผมเองก็ไม่ค่อย แน่นเรื่องข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นกุ้งของก็อดซิลล่านะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆพันทิพย์ งามวงวานนะครับผมอีกหนึ่งแหล่งครับเพื่อนๆที่เป็นแหล่งมหัศจรรย์ที่ผมเชียร์ให้เพื่อนๆลองมาส่องกันดู แต่ผมแนะนำให้มาช่วงหลังเที่ยงนะอย่ามาก่อนเที่ยงเพราะว่าร้านเขาค่อนข้างที่จะเปิดกันช้า แล้วก็บางร้านบางทีก็จะเปิดช้ามาก นะครับแต่เขาก็เปิดนั่นแหละนะครับผม ก็ผมแนะนำให้ลองมาส่องส่องมาดูครับนะครับแล้วก็มันจะมีของราคาดีแล้วบางทีในกระบะในตามตู้ที่มันเป็นแบบ ถุงเยอะๆเพื่อนๆลองเปิดแล้วลองคุยๆดู เนี่ยเราจะเจออะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะ ราคาก็ดีราคาก็มันพอๆกับคลองถมกลางคืนหรือว่าตลาดมืดเลยลองไปส่องๆกันดูครับที่พันทิพย์พลาซ่า ชั้นหกโซนของเล่น นะครับเป็นอีกหนึ่งสวรรค์ของชาวสะสมของเล่น ที่ อยากจะหางานเก่าๆงานแรงานยังไงดีมันจะเรียกว่าแรได้ไหมผมก็ไม่รู้ว่าแรหรือเปล่างานเก่าๆงานในความทรงจำดีๆราคาดีๆลองลองลองมาส่องกันดูนะครับงานไรเดอร์ก็เยอะ งานสัตว์ประหลาดก็เพียบ แล้วก็พวกงานดราก้อนบอลมากเลยแล้วเฉพาะไอ้พวกงานอะไรนะ ไอ้งานสายกล่องอ่ะเพื่อนๆกล่องไอ้พวกงานอนิเมะเยอะมากนะครับแล้วก็ราคาดีมากๆเลยนะครับมีทั้งใหม่มีทั้งเก่านะครับเพื่อนๆลองมาส่องกันดูนะครับที่พันทิพย์ชั้นหก นะครับผมแนะนำเลยครับลองมาครับค่าจอดรถยี่สิบห้าบาทสำหรับมอเตอร์ไซค์ผมไม่รู้ว่ารถรถยนต์เท่าไหร่ แต่แต่มอเตอร์ไซค์ยี่สิบห้าบาทจอดได้เลยครับทั้งวัน <laughs> นะครับผมแล้วก็มีของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับกับข้าวก็อร่อย <laughs> แต่ผมไม่ได้กินนะ แล้วด้านบนนะครับด้านบนของพันทิพย์จะมีชั้นอะไรวะ ชั้นเจ็ดหรือชั้นแปดผมไม่ชัวร์มันจะมีเป็นตลาดอะบนนั้นก็มีของเล่นนะแต่ว่ามันจะมันก็จะมีน้อยนะครับแต่ก็จะมีของขายเยอะ ก็ลองมาเดินดูก็ได้เพื่อนๆนะครับผมแต่โซนของเล่นเนี่ยผมเชียร์ให้เพื่อนๆลองลองมาส่องกันก่อน ลองลองลองมาส่องกันก่อน ส่องแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเจอของดีๆแบบอย่างชิ้นนี้ นี่ ใครไปเชื่อว่าผมจะเจอ วี สาม ผมก็ ก็เห็นอยู่นะว่าไอ้ตู้นี้มัน มันมีพวกไรเดอร์ไอ้อะไรนะไอ้เขาเรียกนะงาน Ultimate Solid มีหลายตัวอยู่แต่มันก็เป็นตัวที่แบบ เก๋ๆที่มันไม่ได้แบบว่าดีเดย์อะไรอย่างพวกเดนโอหรือเนี่ยก็ผมก็ได้จากกาแท็กก็จากตู้เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าด้านในมันมี วี สาม ที่โดนอะไรปิดปิดคุมคุมไม่อยู่ ผมก็เลยแบบเฮ้ย วี สาม เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จัดสิครับหนึ่งร้อยห้าสิบรออะไรนะครับงาน Solid ซื้อมาก่อนแล้ว วี สาม เนี่ยมันเป็นตัวโปรดของผมอยู่แล้ว นะครับผมและเท่าที่ผมมองจากตรงนี้นะเท่าที่เห็นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นมือหนึ่งไหมนี่ผมไม่ชัวร์แต่ว่ามันมีการติดเทปมาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยมาสดๆกันเลยครับเพื่อนๆ เรามาแกะกันเลย จะมือหนึ่งมือสองไม่รู้แต่ที่รู้คือราคาเนี้ยผมก็เอาแล้ว ราคาดีนะครับนี่ เนี่ยลองมาส่องๆมาดูเพื่อนๆเฮ้ยมืออะไรเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่ามือหนึ่งไหมเพื่อนๆผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะเนี่ย นะครับแต่สภาพดีมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีเขามาให้ตั้งสองอันเนี่ย เนี่ยมีเขามาให้เปลี่ยนสองอันแล้วก็ฐาน ซิลิโคนใสๆเลยนะอุ้ยแต่เหนียวหน่อย นะครับนี่ วี สาม Ultimate Solid เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับโอเค เดี๋ยวคุณมวลไปประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาโมให้เพื่อนๆฟังว่ามันจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะขออนุญาตวาเลโอครับเพื่อน อ่ะมาครับผมขออัญเชิญนะครับผม Kamen Rider วี สาม เฮ้ยชุบ ปิ๊งปิ๊ง นี่ครับเพื่อนๆอ๋อ Kamen Rider วี สาม นะครับผมงาน Ultimate Solid นะครับที่ได้มาจาก พันทิพย์พาซ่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 าชั้นหก นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากนะครับกับเขานะเพื่อนๆนะ นะครับผม ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยตัวนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเดียวกับผมหรือเปล่าก็คือเขามันเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมเขามันจะแบบ มันจะหลวมๆแล้วมันจะเข้า เข้าในรูที่เขาให้มายากมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแล้วก็ให้เขาสำรองมาสองอันนะเพื่อนๆนะ ดีมากเลยครับ นะครับแล้วพอประกอบปุ๊บหักไปหนึ่งอันเลยครับผมหักเดี๋ยวนั้นเลยฮะผมแล้วแบบโอ้โห ทันใจดีจริงๆเลยครับสำหรับเขาสำรองนะครับได้ใช้แล้วนะครับผม ปวดกระบาลมากนะครับกับเขา วี สาม ตัวนี้แต่ว่าในภาครวมนะเพื่อนๆงานตัวนี้สวยนะ Rider วี สาม Solid เนี่ยนะครับเขาปั้นออกมาสวยแล้วก็ท่วงท่าที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์ของ วี สาม นั่นแหละนะครับเนี่ยถ้าเรายืนท่านี้หล่อเห็นไหมยืนอย่างเงี้ยเท่เลยเฮ้ยชุบ อ๋อเขาคือ Kamen Rider วี สาม นะครับเนี่ยท่านี้หล่อแต่ผมเกลียดเขามากนะครับปวดหัวกับเขาเหลือเกินเมื่อกี้หงุดหงิดเหลือเกิน ยังคิดจะติดกาวซะเลยดีไหมเนี่ย หมั่นไส้นะฮะ หลุดอะไรบ่อยขนาดนั้นนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเจอของดีไหมสำหรับผมนะครับก็คือของดีสำหรับผมนะในราคานี้ผมก็โอเคนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเราก็สภาพดีผมก็ไม่ชัวร์ว่าอย่างนั้นมันมันเป็นมือหนึ่งหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็อย่าก็อย่าไปซีเรียสนะครับราคานี้ก็โอเคแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ Kamen Rider วี สาม งาน Ultimate Solid แค่หัวก็คุ้มแล้วเพราะว่าหน้ามันเหมือนมาก คือ Solid เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเรามองลักษณะแบบนี้ โคตรสวยโคตรเหมือนเลย แต่พอเรามองเต็มเต็มตัวปุ๊บตะเงา ขาสั้นนะฮะ ดูอย่างเงี้ย เนี่ยมองมุมเนี้ยยังรอครับรอมากๆรอโคตรโคตร พอเห็นเต็มตัวปุ๊บนี่ขาจะสั้นไปไหนนะครับ ผมนี่ก็มีอคติกับเรื่องขาสั้นของวีไอพวกงาน solid นะนี่เข็มขัดก็สวยนะครับเหมือนนะครับเนี่ยเข็มขัด detail รายละเอียด ยุบยิบดีนะครับเนี่ยรายละเอียดโดยเฉพาะตานี่มัน มัน เงางามมีประกายกล้องไม่โฟกัสต้องขอโทษด้วยนะครับเนี่ยนะครับตานี่สวยมากนะคือผมชอบหน้าเขานะงาน solid หน้าเขาเหมือนมากนะครับเพราะว่า วี สาม เช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะหน้าประหลาดประหลาดแบบนี้แหละนะครับมันไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่หรอกนะครับตรงนี้มันจะยาวๆนะครับผมแล้วชุดมันจะออกเขียวแบบเขียวเขียวมันจะไม่เป็นเขียวแบบอมฟ้ามันจะเป็นเขียวเขียว นะครับแล้วช่วงหลังๆถึงจะเป็นบอกช่วงชุดเขียวอมฟ้าแล้วก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่เนี่ย ถือว่าทำสีมาได้เหมือนมากแล้วก็ถุงมือ ตรงใจผมเลย มันจะต้องมีเทาๆตรงนี้นิดนึงนะครับผมชอบจังเลย อ่ะนี่นะครับนี่คือของดีที่ได้มาจาก พันทิปอ่านะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไป ส่องๆกันดูนะครับผม พันทิปงามวงวานนะครับผมลองไปดูเพื่อนๆนะครับอาจจะไปเจอของดีอาจจะไปเจอของเด็ดราคาดีก็เป็นได้หรืออาจจะไปเจออย่างเงี้ยลักษณะอะไรแบบนี้นะครับ นะครับลองไปหาดูครับเพื่อนๆครับ ราคาก็โอเคครับไปประมาณแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับเขาใช้เขาใช้ได้หลายสิทธิ์นะสำหรับบางคนที่อาจจะมีทั้ง มอนู่นนี่นั่นมีสิทธิ์นี่นี่นี่อะไรเงี้ยก็ลองไปใช้กันดูนะครับผม แทบจะเกือบทุกร้านเลยนะเพื่อนๆนะนะครับผมอ่ะก็ลองไปดูกันครับที่พันทิพย์งามวงวานนะครับคุณมวลไปเดินมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตอนนี้ที่คุณมวลกำลังนั่งถ่ายคลิปอยู่เนี่ยคือเดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วง ท้ายเดือนแล้วนะครับผมก็ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเราถ่ายมาแล้วก็มาตัดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครอยากไปอัปเดตไปมาเลยครับเนี่ยคุณมวลไปอัปเดตมาแล้วนะครับมีของเยอะแยะมากมายแล้วก็มีตู้ใหม่ของลุงเจด้วยนะครับลุงเจมีตู้ใหม่ซึ่งมีของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Transformer เยอะแยะมากมายนะครับลองไปดูครับเพื่อนๆครับที่ พันทิพย์ ชั้นหก งามวงวานโอเคสำหรับวันนี้ครูมวลและชาวแก๊งไปละเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้า ลืมลืมเลยลืม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลด้วยเอ้ยจะไปโดยไม่ลาซะแล้วครูมวลไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ <laughs> นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับครูมวลด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนนะโอเคครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ